ดื่มรถไฟไทย โอ้ทันสมัยมาก มีของกินนะตู้เสบียงนี่เขาเปิดตั้งแต่รถยังไม่ออกนะพี่จุ๋มก็ ไปซื้อมานะ ก็จะมีเป็นไส้กรอกแบบเมืองจีนนะหอมมากนะ แบกพุงไปเที่ยวก็ชอบมากเลยครับอันนี้ เป็นไส้กรอกจีน อันนี้มันเป็นชามอู้ ดูดีนะเท่าไหร่พี่จุ๋ม ไม่รู้ราคา เราอยากกินนี่ อยู่ที่ รถไฟลาวจีนนะแต่เรากินข้าวผัดปู ของ CP หรือเปล่าของเซเว่น มาโอ้เขาไม่ให้ออกกล้องเหรอ โอ้นี่ วันนี้รถโล่งมากเลยนะ มากับเฮียเอกวิทย์สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการไปไหนไปด้วยวันนี้ขอเกาะไหล พี่วิ่งผมก็จะตาม อันนี้ทางนี้ป้าๆเขาก็ไปเที่ยว12 ปันนาเหมือนกันนะ โอ้ของกินเยอะมากเลย
ซื้ออย่างเพิ่มบอขนมเครื่องดื่มปิ้งไส้กรอกแซ่บๆเพิ่มบอ
มีอะไรแนะนำบ้างไหมเนี่ย
นี่
มีอันหยัง
นี่เป็นขนมเครื่องดื่มปิ้งไส้กรอกนี่ไส้กรอกคือ signature ของรถไฟเลยแซ่บ
อันละเท่าไหร่นะไส้กรอก
อันนี้ถ้าแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีพนักงานเขานิ้วรอมาเก็บจ้ะ
อันละเท่าไหร่นะไส้กรอก
ไส้กรอกไม้หนึ่ง40,000 กีบจ้ะ
40,000มันก็80 บาทเหรอ
70 บาท
70 บาทตังค์มีพอป่ะ เดี๋ยวดูตังค์ก่อน น่าจะเหลืออยู่มั้ง เหลือปลา มีสัก40 บาทไหมอ่ะ10 บาท นี่เอารีวิวเฉย เจ็ด อะไรมาคืน ไม้หนึ่ง70 บาทโอ้ไม้ละ70 บาทนะพี่น้อง
รถไฟกับแผ่น
ถ้าอยู่จีนนี่ประมาณเท่าไหร่
โอ้ 40,000แล้วสี่อันแล้ว
40 บาท โอ้
ใส่ผงมาล่าหลายๆเลยบอ
เอาหลายๆเลย
หลายๆเลยเนาะใส่หลายแซ่บหลาย
มีแป้งนวลด้วยเหรอ
แมน
ชื่ออะไรจ๊ะ
ซื้อนีนาเด้อ
นีน่าแล้วเจ้าไปถึงลาวเลยบ่
เขาฮอดแต่บ่ติดนี้แล้วเขาก็ลงแล้ว
แล้วเจ้าโดดลงเลยเหรอ
บอเลย
เจ้าจะทิ้งพวกค่อยใช่ไหม ให้พวกค่อยไปแล้วเจ้าก็ลงเลยนะ
ขอบใจเด้อ
ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยซื้อสองไม้แห้งแซ่บคูณสอง
เอาแล้วถ้าเกิดลูกค้าคนจีนมาแล้วเจ้าจะว่าอย่างไง
หืม
เจ้าจะพูดยังไง
นี่ฮะย่าเขาสั่งอ่ะ
เหรอ
ไอ้สกอต
แล้วคนจีนซื้อไหม
คนจีนก็ซื้อ
คนซื้อ ก็บ่นว่าแพงไหม
อีก30 บาทเขาทอนให้เป็นเงินกีบได้
เอาเป็นเงินจีนไปเลยเอา10 หยวนพอ แกล้งน้องเขาเนาะนี่น้องเขาก็มีขายของหลายอย่างเนาะมีข้าวตรงข้าวแตนด้วย มีปาเต้อันนี้น่าจะเป็น100 บาทเนาะ โอ้ขออนุญาตดูหน่อยเนาะโอ้โห อันยังใหญ่ อันนี้เท่าไหร่นะ60,000
56,000 กีบ
โอ้โห ก็ประมาณอันละเกือบร้อยเนาะ80 บาท
จ่ายไป100มามีทอนเด้อ
ตอนนี้เข้าดูเขาหัวโล้นกันอีกสักครู่ก็เข้าอุโมงค์กันอีกแล้ว
9,000 กีบ
ก็ไปแล้วไปของจริง
เนี่ย
เป็นตู้เสบียง ของรถไฟนะ ลาวจีนนะ ก็จะมีของกินตั้งแต่ เริ่มต้น นะ พอคุณขึ้นรถไฟมาได้ตอนไหนก็ ไปสั่งกินได้ตอนนั้นเลย ในบรรยากาศรถไฟนะก็ใกล้ถึง ด่านบอเต็นแล้ว เข้าบอหาน บรรยากาศ บอเต็น โอ้ด่านเก่านี่เนาะ นี่
看看能不能在你付钱能碰出个好东西来，是吧？像阿斌是不是得去的早？
ยินดีต้อนรับสู่
正常的情况下，是不是他得
12 ปันนา 12 บ้านนานะพี่นะ แต่ไม่รู้ใครพูด เพี้ยนนะ เป็นปันนาไปได้
但是他自己吗？还是说他有？
แต่ถ้าสะกดจริงๆมันเป็นบ้านนานะ สถาปัตย์